ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด ครับ Quest ของจูดี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่วีช่วยเธอตามหาเอฟเวอร์ลินที่หายตัวไป ซึ่งจะทำได้เฉพาะกับตัวละครวีที่เป็นเพศหญิงเท่านั้นครับ หลังจากนั้นในวันหนึ่ง จูดี้จะโทรบอกให้วีรีบไปหาเธอที่บ้าน โดยไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นว่าเอฟเวอร์ลินฆ่าตัวตายในอ่างอาบน้ำระหว่างที่จูดี้ไม่อยู่ เธอเลยอยากให้วีอุ้มร่างของเอฟเวอร์ลินไปที่เตียง ส่วนเธอจะโทรแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจกลับไม่สนใจเรื่องนี้เลย เพราะในเมืองไนซิตี้คนตายเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้ว ทั้งคู่เลยออกมาข้างนอก จูดี้ที่เลิกสูบบุหรี่มานานจะกลับมาสูบอีกครั้ง เพื่อระลึกถึงเอฟเวอร์ลีน และเล่าว่าอาการของเอฟเวอร์ลีนนั้นเกิดขึ้นจากความบอบช้ำด้านจิตใจ ซึ่งเธอก็ได้เช็คบันทึกเบรนแดนซ์ของเอฟเวอร์ลีน และพบว่าหลังจากระบบของเอฟเวอร์ลีนถูกแฮ็ก แทนที่วูดแมนที่เป็นผู้ดูแลจะช่วยเธอ เขากลับข่มขืนเอเวอร์ลีนอย่างวิปริตขณะที่เธอหมดสติ ก่อนที่เขาจะเบื่อและขายเธอต่อให้ฟิงเกอร์ แต่ตอนนี้จูดี้ยังไม่พร้อมจะทำอะไร เธอเลยขออยู่คนเดียวไปก่อน หลังจากนั้นจูดี้ที่ยังโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอฟเวอร์ลีนจะติดต่อมาอีกครั้ง เธออยากให้แก๊งม็อกซ์ที่เธออยู่ยึดร้านคราวจากแก๊งไทเกอร์คลอ ตอนที่ภารกิจปล้นลิลิกล้มเหลว เอฟเวอร์ลินหนีกลับมาที่นี่เพราะคิดว่าคราวเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย จูดี้จึงอยากทำให้มันเป็นอย่างที่เอเวอร์ลินหวังเอาไว้ และขอให้วีไปช่วยเธอเจรจากับไมโกะมาเอดะที่ทำหน้าที่บริหารร้านคราว แต่ไมโกะไม่สนใจความปลอดภัยของดอลเลย ซึ่งจูดี้จะเล่าให้ฟังทีหลังว่าในช่วงหนึ่งจูดี้กับไมโกะเคยคบกันมาก่อน แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้กลับมามือเปล่า เพราะพวกเธอได้รู้ข้อมูลว่าวูดแมนกำลังจะมาถึงชั้นซ่อมบำรุง ทั้งสองคนเลยตามไปฆ่าวูดแมนเพื่อแก้แค้นให้เอฟเวอร์ลิน ก่อนจะเดินออกมาจากตึก ถึงแม้ไมโกะจะยังไม่ให้ความร่วมมือ แต่จูดี้ยังไม่ยอมแพ้ และตั้งใจจะไปคุยกับดอลคนอื่นๆเพื่อหาพวกเพิ่ม หลังจากนั้นจูดี้จะเรียกให้วีมาหาที่ห้องอีกครั้ง ทำให้ได้เจอกับทอมและล็อกแซนที่เห็นด้วยกับการปฏิวัติร้านคราว และสมาชิกที่ตามมาเป็นคนสุดท้ายก็คือไมโกะที่เปลี่ยนใจหันมาเข้าพวก อาวุธที่จูดี้เตรียมไว้เพื่อสู้กับแก๊งไทเกอร์คลอคือชิปควบคุมพฤติกรรมที่จูดี้ปรับแต่งให้ดอลทุกคนสามารถต่อสู้ได้อย่างมืออาชีพ ซึ่งมันก็มีข้อเสียอยู่ คือชิปนี้จะทำงานอัตโนมัติเมื่อมีอันตรายเข้ามา ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับพวกไซเบอร์วิกลจริต เป็นไปได้ที่เจ้าตัวอาจจะฆ่าใครแล้วจำไม่ได้เลย ซึ่งสำหรับดอลแล้วความรู้สึกนี้ก็ไม่ได้ต่างจากตอนที่โดนคนอื่นควบคุมร่างกายนัก ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะจะให้ไปฝึกวิชาต่อสู้กันเป็นปีก็คงไม่ทัน ว่าแล้วทอมก็โชว์ skill การปามีดด้วยการใช้ชิปให้ดู แต่ไมโกะไม่เชื่อว่ามันจะได้ผลจริง เธอเลยให้ทอมลองสู้กับวีที่เป็นนักสู้มืออาชีพ
All right?
Have put the odds of a full-blown border war
Gotta see it to believe it.
Finally,
at three to one.
someone said it.
That concludes today's World News segment.
Tom?
Please join us again next time.
Pulled that sequence from a kung fu training virtue. Gotta admit, not bad.
Yeah, for the market square in Kabuki. Uh, before we start talking serious biz, gonna need to see serious action.
You just saw him.
I saw a bar trick. I want to see a fight. Got an expert in causing bodily harm among us. I want to see how Tommy handles her.
V? Just don't mess up my digs, okay? I like it here.
It's on now.
What the? Ah! You there? Can you hear me?
Ha ha! Look at me go! You see that? Woo! Gotta do some cardio.
V? Happy now?
I'm rarely happy, but that was proof enough. Let's get to it then. You've got an elite force of three muscleheads and a techie. What now?
หลังจากมั่นใจว่าทอม ล็อกแซดและไมโกะเก่งพอที่จะสู้กับคนของไทเกอร์คลอได้ จูดี้จะอธิบายแผนของเธอต่อ นั่นคือพวกเธอจะบุกไปจัดการกับรปภและคนของไทเกอร์คลอแล้วยื่นคำขาดกับทีมบริหารว่าพวกเธอจะยกส่วนแบ่งให้แลกกับการที่พวกเขาห้ามมายุ่งกับร้านคราวอีก แต่ไมโกะบอกว่าไม่ว่าเราจะจัดการกับคนของไทเกอร์คลอไปมากขนาดไหน พวกนั้นก็จะมาเพิ่มเรื่อยๆ คนที่พวกเธอต้องจัดการจึงเป็นฮิโรมิ หัวหน้าตัวจริงที่แทบไม่เคยออกมาให้ใครเห็นเลย แต่ไมโกะรู้ว่าเพนท์เฮาส์ของเขาตั้งอยู่ที่ไหน ทุกคนเลยกลับไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวสำหรับภารกิจวันต่อไป ส่วนวีที่อาการทรุดจะเล่าเรื่องที่ตัวเองป่วยเพราะไบโอชิปให้จูดี้ฟัง ซึ่งจะเลือกได้ว่าจะกลับไปนอนที่บ้าน หรือจะค้างที่ห้องของจูดี้เลย เช้ามืดวันต่อมา จอนนี่จะแซวว่าเขาดูออกว่าจูดี้ชอบวี หลังจากนั้นวีจะเดินทางไปรอทุกคนที่จุดนัดพบ ไมโกะจะขึ้นไปอยู่กับฮิโรมิเพื่อดึงความสนใจ ส่วนวี จูดี้ ทอม และล็อกแซนจะบุกตามขึ้นไป ซึ่งแต่ละคนจะค่อยๆกระจายกันไประหว่างทาง ทำให้เหลือแค่วีที่ขึ้นมาถึงชั้นบนสุด แต่ในเพนท์เฮาส์กลับไม่ได้มีแค่ฮิโรมิกับไมโกะอย่างที่ตกลงกันเอาไว้ เพราะไมโกะตั้งใจใช้ภารกิจนี้แสดงให้คนของไทเกอร์คลอเห็นถึงความโหดของเธอ และความไร้ประโยชน์ของฮิโรมิ เพื่อที่เธอจะได้เข้าร่วมแก๊งไทเกอร์คลอในฐานะผู้นำคนใหม่ของคราว ซึ่งเราจะเลือกร่วมมือหรือเปล่าก็ได้ หากว่าเราเลือกยึดตามแผนเดิม วีจะต้องสู้กับทั้งคนของไทเกอร์คลอและต้องสู้กับไมโกะที่ใช้ชิปของจูดี้ด้วย ทำให้สุดท้ายทุกคนในห้องตายกันหมดเหลือแค่วีคนเดียวที่รอดออกมาและเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้จูดี้ฟัง ซึ่งเธอก็ดูจะตกใจที่ไมโกะตายและขอเวลาคิดเรื่องนี้ตามลำพัง หลังจากนั้นจูดี้จะติดต่อมาอีกครั้งเธอเล่าว่าช่วงนี้เธอใช้เวลากับการพัฒนา Braindance แบบสองคนพร้อมกัน เธอเลยชวนวีมาดำน้ำเพื่อบันทึก Braindance ด้วยกัน ซึ่งการบันทึก Braindance นี้ทำให้ความคิดของวีกับจูดี้เชื่อมถึงกันด้วยจุดที่เธอเลือกคือหมู่บ้านที่เธอเคยอาศัยตอนเด็กๆแต่ภายหลังก็ถูกน้ำท่วมเพราะการสร้างเขื่อน ที่นี่เราจะได้เห็นร้านอาหารที่จูดี้คุ้นเคย ถึงอาหารจะไม่อร่อยมากแต่ก็เป็นอาหารที่ดีที่สุดที่เธอเคยกินตอนเด็กๆได้รู้ว่าจูดี้เสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กๆและถูกเด็กคนอื่นบูลลี่เรื่องนี้ ปู่ของเธอเป็นช่างเทคนิคที่สอนวิชาต่างๆส่วนย่าเป็นคนอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หลังจากน้ำท่วมครอบครัวของเธอก็ย้ายไปอยู่ในเมืองไนท์ซิตี้แต่สุดท้ายปู่กับย่าก็ออกจากเมืองไปจูดี้เลยอยู่ตามลำพัง แต่อยู่ๆอาการของวีก็แย่ลงทำให้จูดี้ต้องรีบพาเธอกลับขึ้นมา จูดี้เลยชวนให้วีพักในกระท่อมแต่ระหว่างที่วีออกมาเปิดเครื่องปั่นไฟเธอจะได้ยินการสนทนาระหว่างจูดี้กับเอฟเวอร์ลีนพอเรื่องนี้ยังวนเวียนอยู่ในหัวของจูดี้ซึ่งจูดี้จะบอกเราเพิ่มว่าหลังจากที่เราบุกคราวทุกอย่างก็วุ่นวายไปหมด แก๊งไทเกอร์คลอกลับมาแก้แค้น ทอมถูกฆ่าตาย ล็อกแซนแทบหนีออกมาไม่รอด คลับถูกปิดไม่มีกำหนดแต่เธอยังไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เพราะจูดี้อยากให้วันนี้เป็นวันของเธอกับวีก่อนจะเข้าสู่ฉากโรแมนซ์
What was that?
Couldn't hear you clearly. Something the matter?
No, nothing.
You thinking about Evelyn?
Clouds has gone to shit. Tiger Claw No Necks took revenge for Hiromi and the rest. There was a firefight. Tom's dead. Roxanne barely got out alive. House is closed until further notice. I'd rather not talk or think about it. I didn't want to tell you. Wanted this to be just our day. I wanted.
It is ours.
หลังจากนั้นในเช้าวันต่อมา จูดี้จะสารภาพว่าเดิมทีเธอคิดจะออกจากเมืองไนซิตี้ แต่ตอนนี้เธออยากอยู่ที่นี่ต่อกับวี และอนุญาตให้วีใช้ห้องของเธอเป็นที่พักได้ ซึ่งก็คือตอนจบของ quest นี้ครับ
Why'd you want to leave?
You know, everything that happened. Guess it just got to me. But now, from where I stand, Night City started to feel like the place to be. Give me your hand, V. All set. Congrats. Just gave you unlimited access to my pad.
Whoa. <sighs> Asking me to move in?
If it's what you want. Or just drop by when the urge grabs you.
You sure? Isn't exactly a small thing, this.
I like you. Want to see you lots. Way I see it, there isn't anything else to consider.
Wanna go there now?
You can if you want. Gonna stick around for a bit before I head back.
See ya, Judy.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ